นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือโทนี่วูดซัมได้เคลื่อนไหวช่วงค่ำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ผ่านทางออนไลน์โดยร่วมเสวนาผ่านคลับเฮาส์ที่จัดโดยกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย ช่วงหนึ่งนายทักษิณยืนยันกลับประเทศไทยแน่นอน ผ่านสนามบินสุวรรณภูมิประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลัง ส่วนวันเวลาจะบอกทีหลัง ทั้งนี้ผู้ร่วมเสวนารายหนึ่ง สอบถามว่ามีวิธีแนะนำให้ล้มรัฐบาลอย่างไร นายทักษิณกล่าวว่า ถ้าอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก ต้องไปฟ้องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฟ้องว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานไม่ไหว ไม่ได้หมายความให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีแทน แต่พลเอกประวิตรอาจกล้าพูดค่ะ โดยผู้ร่วมเสวนาคนหนึ่งถามว่าสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนม้ากลางศึกจากโดนัลด์ทรัมป์เป็นโจไบเดน ขอถามนายทักษิณพร้อมหรือไม่กับการเป็นผู้นำคนต่อไป เพื่อให้คนไทยรอดวิกฤตโควิด ด้านทักษิณยืนยันตอนนี้สุขภาพสติปัญญาพร้อม แต่ไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นนายกรัฐมนตรี และหากพลเอกประยุทธ์ขอคำปรึกษา ส่วนตัวนั้นยินดีช่วยจากดูไบหรือ Work from Dubai ได้ เพราะพลเอกประยุทธ์เคยเป็นลูกน้องสมัยที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรี แต่สถานะตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอาจไม่กล้าคุย ทั้งนี้ตนเองพร้อมเสนอให้ยุบทิ้งสบค และให้กระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่แก้ปัญหาโควิด หากรัฐมนตรีทำงานไม่ได้เรื่อง ให้ปรับออก แต่หากไม่ปรับออกแสดงว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้เรื่องช่วงท้ายนายทักษิณประเมินรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ครบเทอม การยุบสภาอาจเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออย่างช้าไม่เกินมกราคม ในช่วงเลือกตั้งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมั่นใจว่าสถานการณ์ตอนนี้พลเอกประยุทธ์พยายามดึงให้ยาวที่สุด ซึ่งประเมินแบบไม่เกรงใจจากความทนทาน ส่วนหากยุบสภา สองร้อยห้าสิบ สว สามารถเลือกให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นรัฐมนตรีได้อีกครั้งแต่หากการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคอันดับหนึ่งชนะพรรคพลังประชารัฐแบบถล่มทลาย สวคงยกมือไม่ไหวเพราะมือหนักยกไม่ขึ้นนั่นเองค่ะ